ของการออกร้านสกุณากาชาดจังหวัดชัยนาทในงานมหกรรมกับผมนายสังคมคัดเชียงแสน เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท ในนามคณะกรรมการเหล่ากาจังหวัดที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดร้านสกุณากาชาดอัตภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ให้การสังคมสงเคราะห์สิบฉบับฉบับละ หนึ่งร้อยบาทสกุณากาชาด โดยมีรางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์ รางวัลที่สี่ตู้เย็น ห้าจุดสอง คิว น้ำ ผู้ซื้อบัตรมีสิทธิ์ได้รับรางวัลทุกคน เหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท ได้รับความร่วมมือจากอำเภอทุกอำเภอ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ซึ่งเป็นภรรยาผมนะครับ แต่ตอนนี้ติดภารกิจอยู่ที่จังหวัดอื่น ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ สมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยว ชัยนาทแห่งประเทศไทย ในอำเภอและคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดทุกท่านนะครับอำนวยอวยพรให้การออกร้านในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประ
ครับและในช่วงนี้
ขอขอพูดอีกนิดหนึ่งได้ไหมขอพูดอีกหนึ่งได้ไหม นิดหนึ่ง
ตัดริบบิ้นนะครับ พร้อมๆกันสามสองหนึ่งครับ ชัยนาทครับจากอนุบาลชัยนาท ทำไมแต่ละคนนี่คุ้นหน้ามากครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตที่จะเข้าสู่พิธีเปิดเวทีกาชาดครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านทำการกล่าวรายงาน นะครับ นายกนะครับกรรมการเหล่ากาชาดนะครับท่านท่านรองผู้ ครับ